นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ครับ เหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซีย ได้นำอากาศยานบินเข้าไป บุกเข้าไปยังภูมิภาคเคียฟประเทศยูเครน ในระหว่างที่เฮลิคอปเตอร์จำนวนมาก เป็นฝูงใหญ่ครับ ได้บินเข้าไปยังเขตภูมิภาคเคียฟ ในระหว่างนั้นเอง หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้น ในวันนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซีย บางลำก็ถูกสกัดร่วงหล่นลงไปยังแม่น้ำในทางทิศเหนือของเคียฟ คือแม่น้ำนีเปอร์ครับ ในวันนั้นทีมต้านอากาศยานของยูเครนก็รัวกระสุนใส่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซีย เหตุการณ์ในวันนั้นราวกับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เกม มันเกิดขึ้นจริง เฮลิคอปเตอร์จำนวนมากของกองทัพรัสเซียบุกเข้าไปเหนือน่านฟ้าภูมิภาคเคียฟ ในระหว่างนั้นเองขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซียก็มุ่งหน้าตรงไปยังเคียฟเช่นกันครับ มีการนำยานยนต์ทางทหาร รถเกราะ รถถัง รถบรรทุกน้ำมัน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ตั้งขบวนแถวยาวเหยียด 60-70 กิโลเมตร แต่ว่าในภายหลังขบวนยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซีย รถเกราะ รถถัง รถบรรทุก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียที่ต่อขบวนแถวยาวเกือบ 70 กิโลเมตรนั้นก็ถูกละลายครับ ส่วนทหารพลร่มของกองทัพรัสเซียที่ได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ จะเข้าไปยังสนามบินกอสโตเมลในเคียฟ หลังจากที่ทหารพลร่มของกองทัพรัสเซียได้พากันโรยตัวลงไปภายในเขตพื้นที่สนามบินกอสโตเมล พวกเขาก็ได้เซลฟี่พร้อมกับรายงานความคืบหน้าในการปฏิบัติการบุกยูเครน ก็มีคลิปภาพออกมาครับ แต่หลังจากนั้นในเวลาไม่นานทหารยูเครนก็ได้เข้าทำการสกัดกั้นทำให้ทหารพลร่มของกองทัพรัสเซียที่โรยตัวลงไปยังสนามบินกอสโตเมลนั้นสูญเสียกำลังพลทั้งหมดครับ ทหารยูเครนกองพันรถถัง Black Zaporizhzhia ก็เป็นหน่วยที่เข้าทำการสกัดกั้นทหารพลร่มของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ด้วยครับ ก็เป็นกำลังพลหลักในการเข้าสกัดกั้นทหารพลร่มของกองทัพรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้นำคลิปภาพนี้กลับมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง โดยได้บอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซีย รวมทั้งทหารพลร่มฝีมือดีของกองทัพรัสเซีย แผนการยึดเคียฟภายใน 3 วันเป็นอันต้องมลายหายไปครับ กองทัพรัสเซียทหารรัสเซียส่วนที่เหลือที่ต่อขบวนแถวยาวเหยียดจะบุกโจมตีกรุงเคียฟนั้น ส่วนที่เหลือรอดชีวิตก็ถอยร่นกลับไปยังเบลโกรดครับ ในวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2025 แล้วครับ กองทัพรัสเซียได้เปลี่ยนแผนจากการใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบบินเข้าไปโจมตีในพื้นที่ลึกเข้าไปในยูเครนก็เปลี่ยนจากการปฏิบัติการแบบนั้นเป็นการใช้โดรนคามิกาเซ่พร้อมกับการใช้มิสไซล์โจมตีจากระยะไกล ส่วนมากก็มีการปล่อยโดรนออกจากพื้นที่ยึดครองชั่วคราวเช่นแหลมไครเมีย ซัปโปริเซีย รวมทั้งปล่อยออกจากพื้นที่ปรีมอสโกอาร์กตัสและพื้นที่อื่นๆทางทิศตะวันออกของยูเครน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถ้าจำเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียบุกโจมตียูเครนไม่ได้ว่าโจมตีวันไหน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ครับ ก็เป็นวันเดียวกันกับเหตุการณ์ที่ดาราสาวไทย แตงโมตกเรือ ตามข่าวได้บอกว่าเธอตกเรือครับ แต่ว่าในวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กำลังดำเนินการสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้น 3 ปีมาแล้วครับ ทาง DSI และทีมงานที่เกี่ยวข้องต่างต้องการอยากจะรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับแตงโม เธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เธอตกเรือ หรือว่าเสียชีวิตมาก่อนแล้ว อันนี้เจ้าหน้าที่ DSI ก็กำลังดำเนินการตรวจสอบหาข้อมูลหาหลักฐานครับ คนไทยจำนวนมากก็ติดตามเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมครับว่าเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตเพราะถูกฆาตกรรม อันนี้ก็เป็นงานของเจ้าหน้าที่ DSI ของไทย ที่กำลังเร่งหาหลักฐาน เดินหน้าตรวจหาหลักฐานอย่างละเอียด จากการที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 จนถึงวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียก็ได้มีการสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากครับ ทั้งทหารที่บาดเจ็บและที่เสียชีวิต ตามการรายงานได้ระบุว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 859,920 นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ 1,530 นาย ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2022 นั้นกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพล 1,730 นาย การสู้รบกันเมื่อวานนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2025 กองทัพรัสเซียเสียรถถังไป 16 คัน รวมทั้งรถเกราะ 52 คัน และปืนใหญ่อีก 37 กระบอก โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลายไป 128 ลำ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย 149 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย1นี่เป็นภาพของเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS ของกองทัพรัสเซียรุ่น TOS 2 ครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพรัสเซียที่เพิ่งจะมีการส่งเข้าไปประจำการในพื้นที่การสู้รบในยูเครนครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า TOS 2 ของกองทัพรัสเซีย ถูกทหารยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีในพื้นที่สมรภูมิการสู้รบในเขตพื้นที่แนวรบโปครอฟสกี้ภูมิภาคโดเนตประเทศยูเครน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางกระแสข่าวที่ออกมาว่าสหรัฐอเมริกากำลังเดินหน้าในการที่จะเป็นคนกลางในการนำรัสเซียและยูเครนเข้ามาสู่กระบวนการเจรจาสงบสุขหรือว่าเจรจาสันติภาพ แต่ในกระบวนการขั้นตอนในการเจรจาสันติภาพนั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะออกมาในรูปแบบใดครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าทางสหรัฐอเมริกาก็มีความสนใจในเรื่องแร่ธาตุทรัพยากรแร่สำคัญที่มีอยู่ในยูเครน หมายความว่าจะมีการลงนามข้อตกลงระหว่างสหรัฐอเมริกากับยูเครนครับ แต่ว่าในเวลานี้กระบวนการขั้นตอนการลงนามนั้นยังไม่มีการเปิดเผยว่าลงนามไปหรือยังโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกมาแถลงต่อนักข่าวว่า กรณีเรื่องแร่สำคัญแร่ที่มีอยู่ในยูเครน ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาจะให้ยูเครนได้มีการลงนามกับสหรัฐอเมริกาว่าด้วยเรื่องแร่ธาตุของยูเครนนั้น ถ้าจะมีการลงนามยูเครนก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดต่างๆเข้าไป มากยิ่งขึ้น ตามหลักการทั่วไปที่เซเลนสกี้ได้มีการเปิดเผยต่อแหล่งข่าวในยูเครนนั้น เซเลนสกี้ได้บอกว่า ถ้ายูเครน จะมีการลงนามว่าด้วยเรื่องแร่ธาตุของยูเครนกับสหรัฐอเมริกา ยูเครนจะต้องได้รับประกัน ความปลอดภัย ยูเครนจะต้องได้รับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่มีประสิทธิภาพที่จะปกป้องน่านฟ้าของยูเครน ในวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2025 โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน ได้เดินทางไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จากนั้นก็ได้มีการพูดคุยกับประธานาธิบดีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตามการรายงานได้บอกว่า ยูเครนได้ลงนามร่วมกับ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ในการที่จะให้ UAE รับซื้อสินค้าจากประเทศยูเครน โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี จำนวนของสินค้าจากยูเครน จะถูกส่งเข้าไปขายในตลาดใน UAE นั้น 90% ไม่ต้องเสียภาษี และเซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ได้ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังยูเครน ในระหว่างที่กองทัพรัสเซียได้โจมตียูเครน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ